โอ้โหชักโครกไปโดนอะไรมาครีเต็มไปหมดเลยอ่ะงั้นเราคงจะต้องทำความสะอาดซะแล้วใส่ครีมโกนหนวดจะช่วยได้จริงๆไหมเนี่ย เอ่อดูผลลัพธ์แล้วกันโอ้โห นี่เหมือน Photoshop ลบภาพออกไปเลยอะส่วนเรื่องกลิ่นเนี่ยนะก็ไม่ต้องตกใจจ้ะเราจะใช้น้ำหอมเนี่ยโรยไปให้ทั่วๆเลยนี่แบบนี้เพียงเท่านี้ชักโครกของเราก็กลับมาใหม่สวยใสเหมือนเดิม เฮ้ยปวดเจ็บปวดเชจะราแล้วเนี่ย ไม่รู้สึกอะไรเลยข้างล่าง เฮ้ยทำไงดี แขนฉันฉันจะเป็นเอลซ่าแล้วเหรอเนี่ย มีอะไรช่วยฉันได้บ้าง เจอแล้วนี่ไง อ่าได้ละ เอามาวางไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยอ่ะ เฮ้ยเย็นจังเลย ดู Pop It นี้ดิเออฉันรู้แล้วล่ะได้เวลาที่เราจะต้องมาตัด Pop It จะออกมาเป็นอะไรวะฉันเองก็ยังไม่แน่ใจเลยอ่ะ อ๋อเจอแล้ว นี่ยังไงล่ะ เย้ได้แล้วได้แล้วนี่ชักโครกเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเราน่ะสามารถนั่งอึไปด้วยแล้วก็เล่น Pop It ไปด้วย <laughs> ประเทศไทยมันร้อนอะเวลานั่งทำกิจกรรมอะไรไปอะเหงื่อมันก็แตกทุกทีเลย มันเย็นเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย เย็นแบบนี้แล้วจะนั่งยังไงเออฉันรู้แล้วล่ะความรวยนะไม่ทอดทิ้งเราอยู่แล้ว <laughs> เอามาวางไว้ตรงนี้เลยจ้ะโหแบบนี้แหละ แต่ว่ามันยังไม่พอขอรับใช้ มาแล้วครับ นี่มันอะไรเนี่ยอ๋อเป็นที่รองชักโครกนี่เอง <laughs> ดีเลยใส่ไว้ในนี้นะแล้วก็ได้เวลานั่งแล้วล่ะอ่ะลองเลยโอ้ รู้สึกดีมาก <laughs> แบบนี้แหละ ต้องไปคลี่แล้วไปคลี่แล้ว <laughs> จะทันไหมเนี่ย โรยอารยธรรมของใครวะ เออกลิ่นเหม็นมาก อ๋อรู้แล้วงั้นเราก็ต้องทำความสะอาดสินี่ไง มันหักแล้ว ทำไงดีอ่ะอ๋อ รอยแบบเนี้ยต้องเจอแน่ แบบนี้แหละ อ๋อรู้แหละฉันเคยดูใน YouTube นะเนี่ยยาสีฟันช่วยเราได้เราจะจิ้มแบบนี้เลยนี่นี่นี่แบบนี้อ๋ออ๋ออ๋อแล้วก็บีบออกมาอุ้ยงานดีเหมือนกันนะเนี่ย งั้นเดี๋ยวฉันจะบีบลงไปในชักโครกเลยนะ โอ้ยกลิ่นมิ้นท์เลยอ่ะ รู้สึกดีมากมาก ฮะ น่ากลัว ทำไมคนสมัยนี้ไม่กดชักโครกกันนะ สยองขอดูหน่อยซิว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังบ้างอ๋อ เปล่ามันมาอยู่ในนี้ได้ไงวะเนี่ยเออเออเออ เออฉันจะเป็นลม แล้วอะไรเขียวๆเออนี่อ้วกฉันนี่ด่าโอ๊ยแล้วนี่อะไรเนี่ยที่ขัดส้วมแล้วก็น้ำยาล้างชักโครกเหรอโอ้ยล้างเองก็ได้วะเราอะจะใส่น้ำยาลงไปในนี้เลยอ๋อใช่แล้วแล้วทีนี้ก็ขัดได้เลยนะขัดจนกว่ามันจะเป็นโฟมน่ะใช่ขัดเข้าไปเลยขัดเข้าไปอ่าฮะทีนี้ก็ใส่บาธบอมลงไปด้วยกลิ่นมันจะได้หอมยังไงล่ะ <laughs> ฉันว่าไอเดียนี้ก็ดีนะใส่ลงไปเพิ่มอีกทีนี้เวลากดน้ำมันก็จะเป็นสีสันน่ารักมากเลยล่ะ หอมเอาละ ได้เวลาอื้อๆแล้ว ทำไงดีจะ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 ไม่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 ไหวแล้วโอ้โหออกมาเป็นก้อนเลยอ่ะ โอ้ยดีเหลือเกินโอ้ โทรศัพท์อ้าวอ้าวเฮ้ยโทรศัพท์อย่าบอกนะว่าไอ้ที่ตกลงไปไม่ใช่ครีแต่ว่ามันคือโทรศัพท์ของเราโถ่ยสวยซ้ำสวยซ้อนจริงๆเลยถึงจะเป็นเออฉันแต่จะไม่กล้าจับหรอกนะ นี่มันอะไรอะปาก ที เร็กซ์ เหรอโอ้ โอ้ฉันรู้แล้วล่ะ <laughs> จะใช้มือทำไมเราต้องใช้เจ้านี่ยังไงเนี่ยค่อยๆคีบขึ้นมาเลย อีเออ เหม็นนะโอ้ยทิ้งไปเถอะมือถือบ้าเนี่ยนะคือว่าฉันรวยเท่านี้ขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก เฮ้ยเหมือนมีอะไรร่วง ไม่นะไม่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 โถ มือถือเปียกหมดเลย ทำไงดีอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนถุงน่องฉันเหรออ๋อฉันรู้แล้วล่ะงั้นเราก็ต้องเอาถุงน่องออกมา <laughs> ได้เวลาประดิษฐ์ของกันแล้วล่ะจ้า <laughs> นี่ไงแค่สวมเข้าไปในนี้โทรศัพท์หรืออะไรก็ไม่ร่วงลงไปในชักโครกแล้วเด้อเย้ <laughs> สุดยอดถ้าอยากให้เซฟจริงๆแล้วก็อย่าลืมตรวจสัมภาระด้วยนะคะ โอ้ย แบ่งยังไงก็ไม่ออกเว้ย ออกสิเว้ยออกสิ โหดเข้าไปอีกแล้ว อุ๊ย ฉันรู้แล้วล่ะ แท่งทองโอ้โห มีเยอะเลยนะเราอะนี่ไงเอามารองเท้าเอาไว้แบบเนี้ย โอ้ยออกมาแล้ว เฮ้ยท่าไหนก็ไม่ออกท่านี้ก็ไม่ออก หรือว่าเราจะต้องหาอะไรมารองเท้าอ่ะ เฮ้ยนี่ยังไงล่ะ ได้ละ วางเท้าไว้เลยอ่ะ เอ้ยออกมาแล้ว สุดยอด ฮึบ เฮ้ยดีจัง กระดาษทิชชู่ไปไหน กระดาษทิชชู่ ฮะอะไรวะเนี่ยมาจากไหนอะโอ้โห เจ้าเนี่ยมีสายฉีดตูดด้วยเหรอ เฮ้ยดีจังงั้นโอ้โห เฮ้ยจักรจี ดี ก้นเราสะอาดชีวิตเราก็สดใส อู้นี่ฉันเหลืออะไรไว้วะเนี่ยอุ้ย เออโทษทีนะเดี๋ยวจะล้างให้ตอนนี้แหละนี่ไง เย้ เออในที่สุดก็ออกมาสักทีฮะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่นะ ทำไมเหลือแค่อันเดียววันนี้ ทำไงดีทำไงดี ทำไงอ่ะใส่กางเกงก็ไม่ได้เดี๋ยวมันเลอะ ในนี้มีเปล่ากระดาษผ้าหรืออะไรก็ได้เฮ้ยฮักกี้แวกกี้เออฉันไม่มีทางเลือกแล้วอ่ะเย้ยที่ล้างจานนี่หว่า จะใช้นี่สีตัวหรือไงไม่ อ๋อสเปรย์ใช่แบบนี้แหละใส่น้ำเข้าไปเลยนะ ได้เวลามาล้างก้นกันแล้วล่ะเอาละ โห เศษอะไรก็จะหลุดลงชักโครกไปหมดเลยจ้า เอาเฮ้ยเราจะมองอะไรเวลาส่วนตัวไปชุบ โอ้ยหาจริงๆเลยอะ โอ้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  โอ้ย ไอเดียนี้ก็มีด้วยเหรอวางลงไปตรงเนี้ยมันจะสะดวกสบายขึ้นกว่าเยอะเลยอะเออเออเออฉันรู้แล้วล่ะ แป๊บหนึ่งนะ เอ่อของอยู่ไหนนะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เออ อยู่นี่ยังไงล่ะเจ้าเนี่ยสามารถเป็นที่วางโทรศัพท์ได้ด้วยนะ เห็นเป้า โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ โอ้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  โอ้ย โอ้ยอะไรวะ แล้วฉันจะอาบน้ำยังไงล่ะเนี่ย เทปแล้วก็กรรไกรไหม ติดเอาไว้แบบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาละแล้วก็มาอาบน้ำได้เลย อาบน้ำไปดูทีวีไปมันก็เป็นความมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งของชีวิต อุ๊ย อุ๊ยหามาก เนี่ยตั้งแต่ฉันซื้อโทรศัพท์ใหม่เนี่ยนะก็ไม่ได้วางเลยอ่ะฮะ หนูนี่นะ เออเออมือถือฉัน หนูไปไหนอะ มันหายไปแล้วใช่ไหม แต่ว่าโทรศัพท์ฉันล่ะ หนูบ้านี่เฉยแต่ไม่เป็นไรฉันรวยพอซื้อใหม่ก็ยังได้เออมาแล้วเหรอเนี่ยมาพร้อมกับ stand เลยอ่ะ ดีมากแต่ตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะเห็นไหมไม่ต้องเมื่อยมือถือมือถืออีกต่อไป โอ้ยดีโอ้ยสนุกมาก <laughs> นี่แล้วเวลาเราอาบน้ำเนี่ยนะ เราจะพลาดช่วงเด็ดช่วงดังไปได้ยังไงแล้วช่วงนี้ฉันติด YouTube ช่อง Gotcha น่ะ <laughs> โอ้ยหามากเฮ้ยแล้วจะมองอะไรล่ะ เคยได้ยินไหมกินไปแล้วก็อึไปอ่ะก็แบบนี้แหละอ้าวเฮ้ยหมดแล้วเหรอฉันยังหิวอยู่เลยเนี่ยทำไงดี โอ้ย สวยแล้วสวยแล้ว ทำไงดี คนรับใช้ ครับมาแล้วครับ ชักโครกตรงใจฉันมากเลยโอ้โห แต่ว่าแล้วฉันจะกินยังไงอะ ฮะเอ่อโยโยเน่ครับนี่นะอยากจะโดนไล่ออกหรือไงนะฮะเอามานี่เลยโอ้ย นี่มันของฉัน อร่อยมาก อ๋องั้นเราก็ต้องจุ่มลงไปในนี้นะสิ น่าอร่อยขึ้นไปอีกอะ น้ำตาลแล้วก็ความเปรี้ยวเนี่ยลงตัวมาก อร่อย <laughs> ขออีกนะ ละเลงละเด้อ อร่อยจริง อร่อยมาก เข้าห้องน้ำทีไรก็เหี่ยวทุกทีเลยจ้า เฮ้ยเวลาพักเที่ยงมันน้อยเกินไปก็ต้องมากินในชักโครกนี่แหละ โอ้โห มันตกพื้นนี่หว่าก็ว่าทำไมมีแต่ขนมปัง อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยฉันรู้แล้วล่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเอ้ย เออ ชักโครกทำไมมันโสโครกแบบเนี้ยเอ้ยได้เวลาที่เราจะต้องมากำจัดเศษหน้าขยะแขยงพวกนี้แล้วล่ะ ใช่ป่าลงไปเลยอ่ะ สุดยอดแล้วก็เอามาห้อยไว้ที่คอเลยเราไม่ต้องใช้จานหรือว่าอะไรทั้งนั้นแหละใช้เจ้านี่แหละเนาะนี่ใส่น้ำมัน olive oil จะกินแล้วนะคะ อืมกินเข้าไปปุ๊บแล้วก็เครี้ยวออกมาปั๊บเลยอ่ะ อร่อยเนาะ ดูสิคือฉันไม่มีอะไรทำอ่ะมานั่งเรียงกระดาษทิชชู่นี่มันก็สนุกเหมือนกันนะเฮ้ยอันนี้สีทองทำไมมันดู special แบบเนี้ยฉันอยากได้อะเออเดี๋ยว เฮ้ยปะจอยบ้าจริงบ้าเอ้ยคนรับใช้มานี่สิ ครับผมอยู่แน่ครับ โอเคอันนี้เอาเงินนี้ไปไปซื้อที่ห้อยกระดาษทิชชู่มาให้ฉันสิเร็วเข้าช้าอยู่นั่นเร็ว มาแล้วครับนี่ทำมาจากทองแท้เลยนะครับคุณหนูนี่ฮะเอามาเรียงไว้แบบนี้แล้วตรงนี้ก็สอดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับดี อ่ะแล้วนายจะยืนทำเบือกอะไรเราไป แล้วเธอด้วยออกไป เออเกิดอะไรขึ้นทำไมกระดาษมันอยู่ทุกที่เลยอะอะไรวะเนี่ย ตังยิ่งไม่มีอยู่ใช้กระดาษทิชชู่ฟุ่มเฟือยแบบนี้ไม่ได้นะ เก็บเข้าที่ เราจะได้ reuse ใช้ใหม่ โอ้เยอะจังเลยอะ โอเค เย้ได้แล้ว เอาวางไว้เลยเออเรียบร้อยตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยเอา มันไม่ยอมอยู่นิ่งๆอ่ะ ทำไงดีอ๋อรู้แล้ว เดี๋ยวฉันจะทำที่ตั้งกระดาษทิชชู่เอง ได้เวลาที่เราจะต้องมาประดิษฐ์ของพร้อมกับอาจิเนต ใส่อาจิเนตลงไปได้เลยแล้วก็เติมด้วยน้ำ ขยำขยำให้เข้ากันแล้วสอดเท้าลงไป รอมันแห้งแป๊บ เสร็จเรียบร้อย เอาละไป step ต่อไป เราจะใส่ปูนปลาสเตอร์เข้าไปเลยเด้อจ้าดาได้แล้วเสียบกระดาษทิชชู่ลงไปแล้วมันก็ตั้งตั้งงานสวยงามมากเลยจ้า <laughs> โอ้ยดีอ่ะกระดาษชำระของเราจะได้มีที่อยู่กันแล้วละจ้า